สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ กลับมาพบกับข่าวที่มีความน่าสนใจ หลุดราคา Samsung Galaxy S10 จากฝั่งยุโรปครับ รุ่นเริ่มต้นถูกกว่า Galaxy S9 โดยมีความจุสูงสุด1 เทราไบต์มีข้อมูลหลุดสำหรับสาวก Samsung ยิ้มกันอีกแล้วครับ เมื่อ Samsung Galaxy S10 จากฝั่งยุโรปหลุดราคามา เผยราคาออกมาครบทุกรุ่นย่อย ซึ่งมี 6 รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มจาก Samsung Galaxy S10 Lite 128 GB 27,700 บาท Samsung Galaxy S10 128 GB อยู่ที่ 31,500 บาท ส่วน Samsung Galaxy S10 512 GB อยู่ที่ 41,500 บาท S10 Plus 128 GB 37,000 บาท S10 Plus 512 GB อยู่ที่ 45,500 บาท และ S10 Plus 1 TB นะฮะอยู่ที่ 58,000 บาท โดยยังไม่เป็นราคาอย่างเป็นทางการจากทาง Samsung นะครับ แต่ก็มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ ซึ่งพบว่าเรือธงรุ่นมาตรฐานอย่าง S10 Lite เนี่ยมีราคาเปิดตัวที่ถูกกว่า S9 ที่เปิดราคาอยู่ที่ 35,000 บาท แต่คงต้องรอดูราคาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง และราคาในไทยปกติแล้วเนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่าของฝั่งยุโรปเนื่องจากภาษีที่ถูกกว่านั่นเอง นี่คือข่าวที่ทีมงานนำมาฝากกันครับ อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE TV ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ